สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ We Are Soldiers รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์และประชาชน วันนี้กับดิฉันปวีณาศรีบัวชุมค่ะ ผู้บัญชาการทหารบกได้ตรวจเยี่ยมการฝึกภาคสนามของนักศึกษาวิชาทหารที่ค่ายฝึกเขาชนไก่นะคะ พร้อมขอให้นักศึกษาวิชาทหารนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ประโยชน์แก่ตนเอง ครอบครัวและสังคมค่ะ พลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบก เดินทางไปตรวจเยี่ยมการฝึกภาคสนามของนักศึกษาวิชาทหาร ประจำปีการศึกษา 2566 ซึ่งกำลังฝึกภาคสนามอยู่ที่ค่ายฝึกนักศึกษาวิชาทหารเขาชนไก่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ โดยได้นั่งรับฟังการบรรยายสรุป ก่อนที่จะไปตรวจเยี่ยมการฝึกไต่หน้าผาและลงทางดิ่ง พร้อมแนะนำวิธีการเอาชนะใจตนเอง การเอาชนะอุปสรรคต่างๆ แนะนำเทคนิคการปฏิบัติที่ถูกต้องให้กับนักศึกษาวิชาทหารที่เข้ารับการฝึก จากนั้นผู้บัญชาการทหารบกได้ไปตรวจเยี่ยมการฝึกป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อาทิการเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยด้วยอุปกรณ์ประยุกต์ การช่วยเหลือคนตกน้ำคนจมน้ำ และการช่วยเหลือปฐมพยาบาลในขั้นต้น ตลอดจนการเอาตัวรอดจากเหตุเพลิงไหม้เป็นต้นค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ผู้บัญชาการทหารบกยังได้ไปตรวจเยี่ยมการฝึกยิงปืนด้วยกระสุนจริง การฝึกบุคคลทำการรบ และการเยี่ยม และตรวจเยี่ยมฐานการเรียนรู้ศาสตร์พระราชา ก่อนที่จะได้ให้โอวาทและพบปะกับนักศึกษาวิชาทหาร ซึ่งผู้บัญชาการทหารบกได้ขอให้นักศึกษาวิชาทหาร ทบทวนจดจำและนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ประโยชน์ต่อตนเองครอบครัวและสังคมต่อไป นอกจากนี้นะคะ ผู้บัญชาการทหารบกและคณะได้เดินทางต่อไปยังกองบัญชาการกองกำลังสุรศรีตำบลลาดย่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เพื่อติดตามการปฏิบัติงานของหน่วย ซึ่งรับผิดชอบดูแลในพื้นที่ตลอดแนวชายแดนไทยเมียนมา โดยผลการปฏิบัติที่สำคัญในห้วงที่ผ่านมานะคะ หน่วยได้บูรณาการร่วมในการคุมเข้ม ตรวจตรารวบรวมข้อมูลด้านการข่าว และวิเคราะห์เส้นทางการลำเลียง จนเป็นผลให้สามารถจับกุมการกระทำผิด ตามพระราชบัญญัติยาเสพติดรวม 70 ครั้ง ยึดของกลางเป็นยาบ้า 50,253,716 เม็ด ไอซ์ 6.104 กิโลกรัม และเฮโรอีน 21.237 กิโลกรัม ขณะเดียวกันได้หารือร่วมกับทุกภาคส่วนในพื้นที่ดำเนินการจัดระเบียบบ้านพระเจดีย์3องค์ ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี ซึ่งเป็นจุดผ่อนปรนทางการค้าและจุดผ่านแดนชั่วคราว เพื่อแก้ไขผลกระทบจากการนำยางพาราข้ามแดน และเพื่ออำนวยความสะดวกเส้นทางการท่องเที่ยวและการขนส่งสินค้า พร้อมสร้างส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ผ่านเครือข่ายตาสับปะรดในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยป้องกันการนำเข้าและส่งออกสิ่งของผิดกฎหมายทุกรูปแบบค่ะ ทั้งนี้นะคะผู้บัญชาการทหารบกได้นำข้อห่วงใยและข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีถึงแนวทางการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่เป็นวาระสำคัญของชาติและรัฐบาลให้ความสำคัญกับการดำเนินการในทุกมิติซึ่งกองทัพบกโดยกองกำลังป้องกันชายแดนเป็นส่วนสำคัญในการสกัดกั้นการลักลอบลำเลียงเข้าสู่ประเทศขอให้กำลังพลที่ปฏิบัติงานแนวหน้ามีความตระหนักและใช้ศักยภาพของทรัพยากรที่มีอยู่อย่างเต็มขีดความสามารถรวมทั้งสร้างการรับรู้และภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนในพื้นที่ตลอดจนประสานร่วมกับหน่วยงานต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนาอิสลามเนื่องในวันทหารผ่านศึกประจำปี 2567 ค่ะ เช้าวันนี้องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนาอิสลามเนื่องในโอกาสวันทหารผ่านศึก 3 กุมภาพันธ์ 2567 โดยมีพลเอกเดชนิธิเหลืองงามขำผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเป็นประธานในพิธีค่ะในโอกาสนี้นะคะคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ที่นับถือศาสนาอิสลามคณะผู้บริหารและพนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกตลอดจนทหารผ่านศึกและประชาชนที่นับถือศาสนาอิสลามเข้าร่วมในพิธีณมัสยิดมูฮายีรีนดินแดงกรุงเทพมหานครสำหรับพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนาอิสลามเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณทหารผ่านศึกที่นับถือศาสนาอิสลามค่ะ ทางด้านพลตรีพิสิทธิ์ปัญญานะผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ค่ายภูมิพลจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนางจิราพรอ่อนตาผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตลพบุรีและคณะเครือข่ายทหารผ่านศึกตำบลเขาพระงามได้เดินทางลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยียนพร้อมกับมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคพร้อมเงินบำรุงขวัญเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ทหารผ่านศึกนอกประจำการในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีจำนวน2รายค่ะซึ่งประกอบไปด้วยรายที่1ร้อยตรีคำภูแก้วแสงทองอายุ91ปีเป็นทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่3เลขที่ 37014/37 เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะอยู่ในการดูแลของครอบครัวอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 6/1 หมู่ที่ 4 ตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะและรายที่2คือร้อยเอกสมยศสังเกตอายุ 68 ปีทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่ 1 เลขที่ 354/26 ซึ่งประสบปัญหามีอาการป่วย เท้าและนิ้วเท้าผิดรูปผิดลักษณะนะคะ และเสื่อมสมรรถภาพด้วยณบ้านเลขที่ 18/6 หมู่ 6 ตำบลเขาพระงาม อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการบำรุงขวัญและให้กำลังใจแก่ครอบครัวทหารผ่านศึกทั้งสองราย เนื่องในโอกาสวันทหารผ่านศึกประจำปี 2567 ค่ะ
จุดไฟเผาเพียงไม่กี่วินาที แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นต้องใช้เวลาฟื้นฟูนานนับปี มาร่วมเป็นส่วนสำคัญในการป้องกันไฟป่าหมอกควันไปด้วยกัน คุณก็ทำได้ครับ
เตรียมพบกับ Amazing มวยไทย World Festival 2024 มหัศจรรย์วันมวยไทยดังไกลสู่ชาวโลก ประจำปี 2567 4-6 กุมภาพันธ์นี้ ณ อุทยานราชภัฏอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พบกับนิทรรศการประวัติศาสตร์มวยไทย บูธจำหน่ายสินค้า และอาหารพื้นเมืองขึ้นชื่อของจังหวัดตลอด 3 วัน แล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรได้จับมือกับ 9 ประเทศกลุ่มอาเซียนค่ะ ร่วมประชุมความร่วมมือด้านการก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาติค่ะ พลโทธงชัยรอดย้อย รองเลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือกอรมน เป็นประธานเปิดการประชุมประสานงาน ด้านการก่อการร้ายกับกลุ่มประเทศอาเซียนประจำปี 2567 โดยมีผู้ช่วยทูตทหารกลุ่มประเทศอาเซียนประจำประเทศไทย หน่วยงานด้านความมั่นคง ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยก่อนเริ่มการประชุมมีการบรรยาย เรื่องสถานการณ์การก่อการร้ายในประเทศมาเลเซีย และการติดตามผู้สนับสนุนการก่อการร้ายภายในประเทศ โดยพลจัตวาซัมซุนรีซันบินมูเซอร์ ผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซีย ขณะเดียวกันนะคะ ยังมีการบรรยายในเรื่องสถานการณ์ความขัดแย้งระดับภูมิภาคของโลก กับพลวัตการเปลี่ยนแปลงด้านการก่อการร้าย โดยพลโทภราดร พัฒนถาบุตร อดีตผู้อำนวยการสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติสำหรับการประชุมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ความรู้และประสบการณ์ รวมถึงสถานการณ์ป้องกันและปราบปรามการก่อการร้าย และมาตรการในการเผชิญหน้ากับการก่อการร้ายกลุ่มประเทศอาเซียนค่ะ เพื่อนำมาพัฒนาแผนปฏิบัติการให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันยังเป็นการพัฒนาความร่วมมือและการประสานงาน เสริมสร้างศักยภาพของประเทศ ในการรับมือกับภัยคุกคามด้านความมั่นคง ตลอดจนกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกันให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นค่ะ ไปดูการเตรียมช่วยเหลือประชาชนกันบ้างนะคะแม่ทัพน้อยที่ 4 ได้เปิดการฝึกบรรเทาสาธารณภัยด้วยอากาศยานและฝึกซ้อมแผนการปฏิบัติเมื่ออากาศยานเกิดอุบัติเหตุเพื่อให้มีความพร้อมร่วมกันช่วยเหลือประชาชนค่ะ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลสกรรมอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีพลโทปราโมทพรหมอินทร์แม่ทัพน้อยที่ 4 เป็นประธานพิธีเปิดการฝึกบรรเทาสาธารณภัยด้วยอากาศยานและการฝึกซ้อมแผนการปฏิบัติเมื่ออากาศยานเกิดอุบัติเหตุบูรณาการทำงานร่วมกันในการบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนโดยมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมค่ะซึ่งการบรรเทาสาธารณภัยด้วยอากาศยานถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญของหน่วยบินทหารบกตามที่กองทัพบกได้กำหนดเพื่อให้การสนับสนุนการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ประสบอัคคีภัยและเป็นพื้นที่ที่กำลังภาคพื้นเข้าไปช่วยเหลือได้ค่อนข้างลำบากค่ะเพื่อให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็วสำหรับการฝึกซ้อมแผนการปฏิบัติเมื่ออากาศยานเกิดอุบัติเหตุนั้นเป็นการฝึกการปฏิบัติของส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ประจำอากาศยานและผู้โดยสารอย่างรวดเร็วปลอดภัยทันต่อเหตุการณ์ไม่เกิดความสับสนในการปฏิบัติโดยการฝึกบรรเทาสาธารณภัยด้วยอากาศยานและการฝึกซ้อมแผนการปฏิบัติเมื่ออากาศยานเกิดอุบัติเหตุการฝึกในครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นจากความร่วมมือของส่วนราชการต่างๆในพื้นที่ตำบลสกรรมอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีค่ะเป็นการเพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์ในการฝึกร่วมกันระหว่างหน่วยบินทหารบกและส่วนราชการในท้องถิ่นเพื่อที่จะให้สามารถบูรณาการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่รับผิดชอบได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพต่อไปค่ะ ไปที่จังหวัดปัตตานีนะคะผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 15 ได้ตรวจเยี่ยมและติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ประจำชุดคุ้มครองตำบลในพื้นที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะ พลตรีเฉลิมพรขำเขียวผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 15 เดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ประจำชุดคุ้มครองตำบลพร้อมทั้งให้กำลังใจและมอบแนวทางการปฏิบัติงานเชิงรุกในการดูแลหมู่บ้านชุมชนแก่เจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองตำบลในพื้นที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีโดยได้วางมาตรการความปลอดภัยของกำลังพลในการปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทเพื่อไม่ให้ตกเป็นเป้าหมายรวมถึงการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุการรักษาความปลอดภัยฐานปฏิบัติการตามแผนมาตรการระวังป้องกันฐานปฏิบัติการ 7 ขั้นตอนที่สำคัญให้ปฏิบัติตามนโยบายสั่งการแม่ทัพภาคที่ 4 และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ให้มีความอดทนปฏิบัติหน้าที่เพื่อดูแลรักษาความปลอดภัยแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างเต็มความสามารถค่ะ กองทัพดูแลน้องทหารใหม่อย่างต่อเนื่องนะคะผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 ได้มอบบ้านให้กับน้องทหารกองประจำการที่มีฐานะยากจนในระหว่างออกฝึกนอกที่ตั้งประจำปี 2567 ในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ พลตรีนรทิพย์ โพยนอกผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 เป็นประธานส่งมอบบ้านให้กับครอบครัวพลทหารสุรชัย ชัยหนิตทหารกองประจำการผลัดที่ 2 ประจำปี 2566 ที่บ้านเลขที่ 95/3 หมู่ 8 บ้านนาแค ตำบลลำพู อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู ในห้วงของการฝึกเป็นหน่วยกองร้อย 2567 ตามโครงการซ่อมแซมบ้านทั่วไทยให้กับผู้ที่ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสและผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ สนองตอบนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ให้ความสำคัญในเรื่องการดูแลช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตกำลังพลชั้นผู้น้อยโดยเฉพาะทหารกองประจำการซึ่งเป็นน้องคนเล็กของกองทัพบกรวมถึงพี่น้องประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีและมีความสุขค่ะซึ่งหน่วยงานได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะคะอีกทั้งได้พิจารณาช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้โดยการสร้างและซ่อมแซมบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการลดความเหลื่อมล้ำของสังคมแก้ไขปัญหาความยากจนและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัยอย่างมั่นคงถาวรค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติก็ได้จัดงาน CyberSec Asia X Thailand International Cyber Week 2024 นะคะเป็นการรวมกลุ่มผู้นำและผู้เชี่ยวชาญด้านอุตสาหกรรมความปลอดภัยทางไซเบอร์จากทั่วประเทศไทยและทั่วเอเชียมารวมตัวกันภายใต้หลังคาเดียวกันค่ะ เริ่มต้นแล้วนะคะวันนี้กับงาน CyberSec Asia X Thailand International Cyber Week 2024 ที่สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติร่วมกับ VNU Asia Pacific รวมถึงตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐ สถานทูต สมาคม บริษัทเอกชน ร่วมกันจัดขึ้นค่ะ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมการทำงานร่วมกัน แบ่งปันข้อมูลเชิงลึก และสร้างภูมิทัศน์ของความปลอดภัยทางไซเบอร์แห่งอนาคตไปพร้อมกัน การรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์นะคะ ถือเป็นองค์ประกอบสำคัญของ New S-Curve หรือกลุ่มอุตสาหกรรมอนาคต ที่เน้นการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม มีแนวโน้มเติบโตสูงค่ะ และส่งผลต่อภาพรวมทางเศรษฐกิจของประเทศไทย ซึ่งได้รับความสนใจไม่เพียงแต่ในประเทศเท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมไปถึงในเวทีระหว่างประเทศด้วย ซึ่ง CyberSec Asia มุ่งมั่นที่จะสร้างเวทีเจรจาการค้า และแหล่งรวมสัมมนาระดับนานาชาติ ที่จะรวบรวมผู้เชี่ยวชาญระดับโลก ในด้านความปลอดภัยด้านไอที การจัดการข้อมูลและโซลูชันคลาวด์โดยมีพลอากาศตรีอมรชมเชย เลขาธิการคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ และในฐานะผู้แทนนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงานค่ะ สาระน่ารู้จากรายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพวันนี้นะคะ ขอนำเสนอผลงานของคนไทยอีกชิ้นหนึ่งค่ะ คือเครื่องยิงลูกระเบิดอัตราจรล้อยาง ATMM ที่ผลิตโดยศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร ซึ่งเครื่องยิงลูกระเบิดอัตราจรชนิดนี้จะมีขีดความสามารถมีความคล่องตัวและคุณลักษณะพิเศษอย่างไร ติดตามได้จากรายงานค่ะ
จากโครงการความร่วมมือระหว่างศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม กับบริษัท Elbit Systems ของอิสราเอลทำให้สามารถผลิตเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 120 มิลลิเมตร แบบอัตราจรล้อยาง M361 หรือ ATMM ได้ด้วยฝีมือของคนไทยเอง ATMM ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการผลิตติดตั้งและประกอบรวม เครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 120 มิลลิเมตร บนรถลองปืนขนาด 1/1/4 ตัน แบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ยี่ห้อทาทา พร้อมติดตั้งระบบควบคุมและอำนวยการยิงอัตโนมัติระดับกองร้อย และระบบควบคุมและอำนวยการยิงอัตโนมัติระดับหมวด โดยผ่านการรับรองมาตรฐาน และได้ส่งมอบให้กองทัพบกเรียบร้อยแล้ว การนำเครื่องยิงลูกระเบิดมาติดตั้งบนรถบรรทุกทำให้สามารถนำอุปกรณ์ที่มีน้ำหนักรวมมากกว่า 200 กิโลกรัม พร้อมลูกระเบิดยิง เคลื่อนที่ไปในพื้นที่ที่ต้องการได้อย่างรวดเร็ว ทั้งยังสามารถย้ายที่ตั้งยิงได้อย่างคล่องตัว เพื่อหลบหลีกการถูกโจมตีจากข้าศึก และเป็นการปกป้องกำลังพลของฝ่ายเรานั่นเอง ขณะที่ยังคงขีดความสามารถของเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 120 มิลลิเมตรไว้ คือมีระยะยิงไกลสุด 6,500 เมตร อัตราการยิง 10 นัดต่อนาที ตัวรถทำความเร็วบนถนนได้ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระยะปฏิบัติการ 350 กิโลเมตร บรรทุกลูกระเบิดยิงไปได้ 30 นัด ใช้พลประจำปืน 4 นาย นับเป็นอาวุธยิงสนับสนุนที่หน่วยทหารราบยานเกราะและทหารม้ามีความต้องการอย่างยิ่ง การที่คนไทยสามารถผลิตอาวุธได้เองนั้น ส่วนหนึ่งก็มาจากการสะสมประสบการณ์ของช่างเทคนิค วิศวกรและนักวิจัย โดยศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ นอกจากจะผลิตอาวุธแล้ว ยังมีผลงานวิจัยพัฒนาอาวุธอีกหลายรายการ และยังมีความร่วมมือกับภาคเอกชน สถาบันการศึกษาอีกมากมาย ที่จะสามารถต่อยอดพัฒนาให้กองทัพมีศักยภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นยังมีความต้องการในเรื่องของตำแหน่งงานไว้รองรับนักวิจัยรุ่นใหม่อีกจำนวนมาก
ในปัจจุบันนี้นะครับศูนย์ในการสร้างอาวุธนะครับ ก็ได้มีงานวิจัยพัฒนา อยู่หลากหลายผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งเราก็มีความร่วมมือกับ ทั้งทางภาครัฐ อาทิเช่นสถาบันการศึกษาต่างๆนะครับ แล้วก็ทางภาคเอกชนนะครับ ที่มีทรัพยากรบุคลากรมีความพร้อมนะครับ เข้ามาร่วม ในการวิจัยพัฒนานะครับ ซึ่งหากน้องๆหรือนักวิทยาศาสตร์ ท่านใดที่มีความสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมในการวิจัยพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์เหล่านี้ได้นะครับ หากน้องๆมีความสนใจที่มีความพร้อมนะครับ ที่จะเข้ามาร่วมพัฒนากับเราโดยตรง ก็สามารถ เข้ามาเป็นบรรจุเป็นข้าราชการนะครับ ซึ่งปัจจุบันนั้นนะครับ ทางสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมก็จะมีการเปิดรับสมัครในการเข้าสอบ บรรจุนะครับ ทุกปีนะครับ หากน้องๆมีความสนใจที่มีความพร้อมก็สามารถเข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารทางเว็บไซต์ของ สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมได้ครับ
การผลิตอาวุธใช้ในกองทัพนั้นเป็นความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแขนงหนึ่ง ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่จะเสริมสร้างให้ชาติมีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไปได้ ติดตามรายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพ ซึ่งจะนำเสนอข้อมูลสาระประโยชน์ด้านการทหาร และความมั่นคงในมิติต่างๆ ที่อยู่ในความสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไป
วันนี้ในอดีต 31 มกราคม ไปร่วมรำลึกเหตุการณ์และเทิดทูนเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์กับ We Are Soldiers ค่ะ วันนี้ในอดีต 31 มกราคม พุทธศักราช 2514 อพอลโล 14 เดินทางสู่ดวงจันทร์ โดยนักบินอวกาศอเลน บี เชพเพิร์ด JR เอ็ดการ์ด ดี มิเชล และสตูด เอ รูซา จากแหลมคานาเวอรัน รัฐฟลอริดาได้สำเร็จ เชพเพิร์ดเป็นนักบินอวกาศคนที่ 5 ที่เดินทางและอยู่บนดวงจันทร์เกือบ 34 ชั่วโมง เพื่อติดตั้งอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ และเก็บตัวอย่างหินบนดวงจันทร์ โดยได้เดินทางกลับมายังโลกในวันที่ 9 กุมภาพันธ์อย่างปลอดภัย วันนี้ในอดีต 31 มกราคม 2521 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้มีพระราชดำริเกี่ยวกับการวางโครงการพัฒนาต้นน้ำปราจีนบุรี และอ่างเก็บน้ำพระปรง ว่าควรพิจารณาสร้างเขื่อนเก็บกักน้ำห้วยพระปรง โดยเร่งด่วนที่สุด ทั้งนี้ควรพิจารณาเก็บกักน้ำอย่างเต็มที่ เพื่อจัดหาน้ำให้ราษฎรสองฝั่งห้วยพระปรง ในเขตอำเภอวัฒนานครจังหวัดปราจีนบุรี หรือจังหวัดสระแก้วในปัจจุบัน สามารถทำการเพาะปลูกได้ ทั้งในฤดูฝนและฤดูแล้ง มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคตลอดปี วันนี้ในอดีต 31 มกราคม 2510 พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร และพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ราษฎร ผู้ที่ประสบอุทกภัยในจังหวัดยะลา ซึ่งการเดินทางในขณะนั้นถือเป็นเรื่องที่ยากลำบาก ทรงต่อเครื่องจากเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จโดยเฮลิคอปเตอร์ และประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังนิคมกือลอง อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา หมดเวลา We Are Soldiers วันนี้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ช่วงต่อไปชมข่าวในพระราชสำนัก วันนี้ดิฉันปวีณาศรีบัวชุม และทีมงาน We Are Soldiers ทุกคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ